คือต้องบอกว่า พูดถึงคุณรูเพิร์ต เมอร์ด็อกก่อนนะคะ คือถ้าในมุมของคนที่เป็นนักเรียนสื่อสารมวลชนหรือตามเรื่องนโยบายสื่อมาก็จะถ้าจะต้องบอกว่าคนนี้เป็นพระเอกหรือผู้ร้ายก็
ค่ะ
<laughs> มักจะต้องใส่หมวกผู้ร้ายให้เพราะว่าเขาก็คือเป็น media empire คือคล้ายๆเป็น tycoon คือเป็นพูดง่ายๆว่าคนที่พยายามจะสร้างอาณาจักร คุมสื่อนะคะ ท้ายที่สุดคุณเมอร์ด็อกนี่แม้เขาจะไม่ได้เล่นการเมืองเอง แต่ว่าใหญ่กว่านักการเมือง <laughs> แล้วก็
เล่นนักการเมือง
นักการเมืองยังต้องสู้คบนี่สะท้อนได้เห็นว่าทั่วโลกทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักแล้วว่า คือเขาจะถูกมองเป็นผู้ร้ายมากกว่าพระเอกอยู่แล้วในบทบาทของเขาที่พยายามจะเข้าไปคุมทุกวงการแม้กระทั่ง แต่งงานเพื่อจะไปกับคนภรรยาชาวจีนเพื่อจะไปซื้อหุ้นสื่อคือพยายามจะแผ่ขยายไปหมด แล้วก็ในอังกฤษเองก็พยายามจะซื้อเคเบิลอะไรต่อมีอะไร คือในมุมของเจ้าของสื่อเนี่ยเขาก็มีประเด็นที่ถูกวิจารณ์หนักอยู่แล้วว่าเขาพยายามจะสร้างอัน empire อาณาจักรมากกว่าที่จะเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบหรือว่าเนื้อหา แต่อยากที่จะสร้างผลกำไรจากมันมากกว่า เพราะฉะนั้นสื่อในเครือของเขาก็ พวกนี้ก็ถูกวิจารณ์แต่เขาจะถูกวิจารณ์ในการพยายามที่จะสร้างอาณาจักร
อันนี้คือตัวเขาใช่ไหมคะ
ตัวเขาทีนี้ในผลของหนังสือพิมพ์แน่นอนว่าแท็บลอยด์มันก็มีบทบาทของมันในสังคมนะคะ มันก็คงไม่ได้ดีอยู่แล้ว แต่มันก็คงไม่ได้ร้าย100%เพราะในยุโรปในตะวันตกเขาก็ ทำรงว่าเป็นเสรีภาพคนมีสิทธิ์จะเสพเลือก แต่ว่าคนที่เขาไม่ชอบเขาก็วิจารณ์ว่ามันก็ทำให้สังคมไม่ได้ประโยชน์ทำให้คนฟุ้งเฟ้อติดกับเซเลบริตี้หรือว่ามีแต่ข่าวอื้อฉาวตบตีกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นว่าทำแทบจะทั่วไปทุกโลกทั่วโลกไม่แต่เมืองไทยเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะคะคือตัวเราเราก็อาจจะมีรสนิยมที่ไม่อยากดู แต่มันก็มีคนที่อยากดูเส้นแบ่งระหว่าง
อืมค่ะ
จะมีหรือไม่มีสุดท้ายก็คงจะต้องให้มี แต่ว่าพอมีแล้วเนี่ยพอมันล้ำเส้นมันไม่ระวังมันก็เกิดผลที่น่าสะเทือนใจแบบนี้ค่ะ มันก็จะกลายไปทำให้คนหดหู่กับเรื่องเสรีภาพสื่อ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเส้นแบ่งมันคืออันนี้มันไม่ใช่เสรีภาพเป็นอาชญากรรมแล้วคือมันคือการที่ไปได้วิธีการทางอาชญากรรมเพื่อที่จะมาเป็นข่าว ซึ่งมันก็มีปัจจัยหลายประการ ส่วนตัวคิดว่าที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ยปัจจัยการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยมีส่วนมากนะคะ
อืม
การที่หนังสือพิมพ์ถูกแข่งจากสื่อใหม่ ๆความพยายามที่จะต้องให้ตัวเองได้อะไรที่ลึกกว่าเร็วกว่าอะไรกว่า
ค่ะ
โดยที่ไม่คำนึงถึงวิธีการเนี่ยมันมีผลเหมือนกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องคนที่ทำสื่อสิ่งพิมพ์อาจจะต้องทบทวน ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ทั้งคุณภาษาและคุณสุพิญญาเนี่ยเคยอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมคะก็แล้วก็ทำงานด้านสื่อด้วยคงจะเห็นความจี๊ดจ๊าดของสื่อที่นั่นนะคะคุณสุพิญญาจริงๆแล้วจุดยืนคุณสุพิญญาก็ชัดเจนมาตลอดว่าเอ้ยมันต้องมีเสรีภาพมันต้องมีการเรียนรู้จากสังคมมันต้องมีการเรียนรู้โดยตัวของวงการนี้เองเนี่ยนะคะแต่คุณสุพิญญามองว่าอันนี้ล้ำเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ การแฮ็กการอะไรเงี้ยมันเป็นอาชญากรรมเป็นการล้ำเส้น
อืม
แต่จะให้ชี้ประเด็นนิดนึงเปรียบเทียบกับกรณีของวิกิลีกส์นะคะ
ค่ะ
ประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวประเด็นเรื่องการป้องกันข้อมูลประเด็นอะไรเงี้ยจริงๆทำไมกรณีวิกิลีกส์ความเห็นแตกต่างบางคนมองว่าจูเลียนอาซาสเนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่บางคนมองว่าอุ๊ยเป็นผู้ร้ายทั้งที่ก็คือการใช้แฮกแต่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันเอาข้อมูลที่เป็นโน้ตของสถานทูตมาเปิดเผย
อ่า ค่ะ
ทีนี้ดีเบตมันมีความเห็นแตกต่าง เพราะส่วนหนึ่งคนอาจจะดูเจตนาถูกไหมคะ
ค่ะ
คนมองเจตนานั้นว่าเป็นการเอาคืนจากอยากจะดูว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไง
อืม
มีคนได้ประโยชน์จากการตีแสกหน้าตรงนั้นเขาก็มองว่านี่คือเป็นสิทธิที่ได้รู้ข้อมูลข่าวสารแต่บางคนบอกนี่ก็เหมือนกันมันคืออาชญากรรมมันก็คือการแฮ็กคุณก็ไม่ได้วิธีการที่ไม่ชอบ จริงๆก็คือการแฮ็กเหมือนกัน แต่ทำไมสองกรณีนี้การให้น้ำหนักความชอบธรรมมันต่างกันคือส่วนหนึ่งวิเคราะห์ว่าก็เป็นเจตนาเขาก็มองว่าเจตนาของวิกิลีกส์เนี่ยมีความพยายามที่จะขบฏเป็นผู้ที่อยากจะต่อสู้กับผู้มีอำนาจอยู่
อืมทำไมอะคะ อ๋อ
คู่สู้แบบพูดง่ายเริ่มจากการแฮกสถานทูตอเมริกา เพราะว่ามองว่ามีบทบาทใหญ่มหาศาลครับโลก
ในการเมืองโลกค่ะ
แล้วก็เลยอยากจะเปิดเผยว่าเบื้องหลังเบื้องลึกคุณเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ในกรณีนี้อย่างที่บอกอะค่ะภาพลักษณ์ของคุณมอร์ด็อกเนี่ยเขาเป็น จะเรียกว่ามาเฟียด้านสื่อก็จะแรงไปไหมคือเขาก็พยายามจะสร้าง empire แล้วก็ทำธุรกิจนะคะเขาก็จะมีธุรกิจเป็นตัวตั้ง
อืม ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง Public Interest เรื่องประโยชน์สาธารณะที่มาตัวชี้วัด
อืม
ข้อมูลจาก WikiLeaks บางส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องนโยบายสาธารณะเรื่องการเมืองเรื่องการทูต
ค่ะ
เราก็ยังไม่อาจจะมีบ้างแต่เรายังไม่เห็นล้ำเส้นไปเรื่องของส่วนตัวส่วนบุคคลหรืออะไร
อืมอืมค่ะ
แต่จริงๆผลกระทบจากวิกิลีกก็ทำให้คนตายเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเขาเปิดเผยชื่อซอสหลายคนน่ะ ที่เอามา quote กันน่ะแล้วทำให้คนรู้ว่าอ๋อคุณไปให้ข้อมูลในบางประเทศเนี่ยคนก็มีคนเสียชีวิตเหมือนกันจริงมันก็ถึงเป็นเรื่องจริยธรรมเหมือนกันของวิกิลีกหรือของอินเทอร์เน็ตเวลาคุณจะเปิดเผยคุณก็ต้องระวังคือสุดท้ายมันก็กลับมา
อืม ค่ะ
ตั้งคำถามถึงจริยธรรมมันก็ต้องมีเส้นแบ่ง
ค่ะ
แม้คุณจะอ้าง อย่างวิกิลีกแม้จะอ้างความชอบธรรมที่อาจจะมากกว่า หรือว่าประโยชน์สาธารณะหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องมีจริยธรรมเช่นถ้ามันทำแล้วทำให้คนนั้นเขาต้อง เสี่ยงภัยหรือมันไปละเมิดชีวิตศักดิ์ศรีอะไรเขาเนี่ยมันผิดมันไม่ควรจะทำเพราะฉะนั้นกรณีนี้ที่เป็นสะเทือนใจมากก็คือมันไปไกลไปกว่าแค่เรื่องจริยธรรมเรื่องเสรีภาพสื่อหรือเรื่องหากำไร
อืม อืม ค่ะ
แต่คนเริ่มเห็นว่ามันเหมือนกับไม่มีจิตใจเลยอะในบางเรื่องก็คือเหมือนกับไม่มีความรู้สึกทำไงก็ได้โดยไม่ได้แคร์เพื่อให้เป็นข่าวมันก็ช็อกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็เอ๊ะคุณวสันต์คะในอังกฤษเนี่ยแท็บลอยด์ก็แข่งกันเยอะถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งถ้าถามจริงๆแล้วโดยลักษณะธรรมชาติของแท็บลอยด์ที่อังกฤษเนี่ยก็เป็นแบบ News of the World ป่ะคะ
จริงๆก็คล้ายๆกันครับคือหนังสือประเภทแท็บลอยด์เนี่ยเป็นหนังสือแบบ sensational
ค่ะ
คือหนังสือที่แบบเอาเรื่องที่น่าสนใจหรือคนอยากรู้เนี่ยนำนะครับหรือไม่บางทีก็จะมีเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับเซ็กเรื่องเกี่ยวกับ คนดังเรื่องอะไรที่แบบวับวับแวมหรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้นะครับที่เอาออกมาเล่น ทีนี้ประเด็นก็คือว่า หนังสือ News of the World เนี่ยเป็นหนังสือจริงๆเป็นหนังสือพิมพ์ weekly ออกวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยก็จะเป็น The Sun
อืม
ซึ่งก็เป็นของคนเดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้หนังสือฉบับนี้เนี่ยก็ถือว่ามีคนอ่านอยู่เยอะมากนะครับปัญหา ของลักษณะนี้ก็คือว่าบางทีมันเป็นธุรกิจแล้วก็ คนทำหนังสือเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของว่าทำไงจะให้คนอ่าน ทำไงจะเสนอเรื่องออกไปแล้วคนสนใจ
ค่ะ
ทีนี้บางทีก็ทำเกินเลยโดย ไม่คิดถึงวิธีการ คือที่เขาบอกว่า end justify the mean คือใช้วิธีอะไรก็ได้เพื่อให้ได้ผลตรงนั้นก็คือว่าคนอ่านเยอะขึ้น
อืม
มันก็เลยทำให้การกระทำนะทำในสิ่งที่ผิดนะครับ ผิดจรรยาบรรณผิดจริยธรรมนะครับ ไปละเมิดสิทธิคนอื่น แล้วก็ทำผิดกฎหมายครับ
ค่ะ ซึ่งในอังกฤษแล้วโดยธรรมชาติของการทำข่าวของนักข่าวอังกฤษเองเนี่ย รุนแรงไหมคะคือ
ผมคิดว่าปกติเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ
ค่ะ
จริยธรรมนะครับ
อืม
เรื่องการควบคุมกันเอง เรื่องของว่า จะต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับ ขยะที่อยู่ใต้พรมคือมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาก็คนก็ตกใจ คนช็อกนะครับ แล้วก็คนก็รู้สึกว่า ขาดความเชื่อถือในสื่อ อย่างน้อยก็คือสื่อฉบับนี้ แล้วก็อาจจะสื่อของเครือนี้นะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกสุดนะครับที่เป็นกรณีที่เริ่มต้นเนี่ยเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือว่ามีคนถูกจับ นะครับ แล้วก็มีกรณีที่เปิดเผยว่ามีการแฮ็กข้อมูลของข้าราชบริพาร
อืม
นะครับเป็นผู้ช่วยของเจ้าชายวิลเลียมส์
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยก็คือว่าทาง NewsOfTheWorld หรือว่าทางกลุ่มของเมอร์ด็อกเนี่ยก็พยายามบอกว่าเป็นปัญหาของคนคนเดียว เป็นเรื่อง
อืม
ปลา
ปลาเน่าตัวเดียวว่า
ตายตัวเดียว ปลาเน่าตัวเดียวตายทั้งปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งข้องอะไรทำนองนี้
ค่ะ ก็เหม็นกันหมดใช่ไหมคะค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็พยายามเปิดโปงนะครับ The Guardian ก็พยายามเปิดโปงว่าจริง ๆ มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่แมลงวันไม่ค่อยอยากตอมแมลงวันในช่วงแรก
อ่า
ๆ เรื่องก็จะค่อนข้างเงียบๆแต่ในตอนหลังมาที่บอกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือว่าพบว่ามันมีการทำเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มันมีการละเมิดสิทธิของผู้ที่เขาเป็นเหยื่อเหตุการณ์อยู่แล้ว เขาได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มาถูกกระทำอีกนะครับคนรู้สึกกันมาก
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคง อาจจะมีบางท่านคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยนะคะสำนวนที่บอกแมลงวันไม่ตอมแมลงวันคือว่าคนทำงานสื่อด้วยกันจะไม่ตรวจสอบกันนะคะเหมือนกับวิชาชีพเดียวกันน่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอดไม่ได้ค่ะพอประเด็นนี้ออกมาโอ้โหฉบับอื่นเล่นเละเหมือนกันนะคะ
ครับ
เล่นจนแทบไม่เหลือชิ้นดีเหมือนกันนะคะสำหรับ NewsOfTheWorld ที่โดนซึ่งจริงๆแล้วแท็บลอยด์ในอังกฤษเองถ้าเปรียบเทียบสถิติของแต่ละฉบับอย่างที่คุณวสันต์ก็เคยคงจะทราบนะคะบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไง ดูแล้วมีฉบับไหนที่ปี๊ดหรือว่าแรงขึ้นมาขนาด NewsOfTheWorld ไหมคะ
ก็เขาบอกอันนี้
โดยเฉลี่ยนะคะ
ฉบับนี้เขาเคลมนะครับว่าเขามียอดผู้อ่านเนี่ย7 ล้านกว่าคน แต่ว่าเท่าที่มีการรายงานเนี่ยก็เห็นบอกว่าประมาณ 2 ล้านกว่า 3 ล้านนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมาก
อืมค่ะ ค่ะ
จริงๆก็เยอะกว่าหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของไทยเนี่ยเท่าตัวด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบวันต่อวันนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ยฉบับอื่นที่ใหญ่เนี่ยก็มีอยู่เหมือนกัน ประเด็นก็คือว่าเมอร์ด็อกเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสื่อในอังกฤษเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นเจ้าของโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนี่นะครับ เขาคุมสื่ออยู่ประมาณ 40% ดังนั้นอิทธิพลของเขาเนี่ยเยอะมากบรรณาธิการของเขานะครับผู้บริหารของเขาเนี่ยเรียกว่าเหมือนจะ เรียกว่า กินข้าวกับนายกรัฐมนตรีเป็นว่าเล่น
ไม่รู้ใครพึ่งใครฮะ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
คืออดีตนายกรัฐมนตรีจากพรรคแรงงาน
ค่ะ
ก็เคย พบปะ
ค่ะ
เจอกันอยู่บ่อย นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจากพรรคอนุรักษ์นิยมก็เจอกันอยู่บ่อยอะไรแบบนี้นะครับพึ่งพากันแล้วก็บางคนก็บอกว่า
ค่ะ
คนที่เป็นบรรณาธิการเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็น